ครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้โปรแกรม Automator นะครับเพื่อที่จะทำให้การแนบรูปภาพนะครับไปกับอีเมลเนี่ยนะครับแล้วก็ส่งเนี่ยครับทำโดยอัตโนมัตินะครับโดยการคลิกขวาที่โปรแกรม Finder แล้วก็เลือกเมนูแล้วมันส่งเมลให้เลยนะครับ มันก็ขั้นแรกนะครับเราก็เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกอันนี้ครับเลือกเป็น Service นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Choose นะครับ นะก็บอกว่า Service อันนี้นะครับจะรับจากนะฮะเป็น Service ของเนี่ยโปรแกรม Finder นะครับซึ่งจะส่งเป็นชื่อนะครับเป็นไฟล์และโฟลเดอร์ไปให้นะครับให้ใครนะครับก็ไปให้อันนี้ครับให้โปรแกรม Mail นะครับ ก็สร้างเป็นเมลใหม่ขึ้นมานะครับ ก็สังเกตว่าอันนี้นะครับจะรับข้อมูลเป็นไฟล์และโฟลเดอร์ถูกไหมมันเขียนไว้ตรงนี้นะนี่เป็น description ของมันนะครับซึ่งก็จะตรงกันนะครับมันก็เลยจะส่งหากันได้นะครับผมก็ลากไปวางตรงนี้นะครับสังเกตว่าตรงนี้มีการเชื่อมต่อกันนะแปลว่า output ของตรงนี้สามารถที่จะรับตรงนี้สามารถรับได้นะครับเป็น input ที่ถูกต้องนะครับ ผมก็เขียนชื่อไปนะบอกต้องการส่งเมลนะครับหาผมนะครับ แล้วก็ subject ไม่เขียนนะเดี๋ยวจะให้ ผู้ใช้เนี่ยเขียนขึ้นมาเองตอนที่เขาเลือกสคริปต์ตัวนี้นะครับ ก็เลือก option ตรงนี้นิดนึงครับบอกว่าต้องการที่จะ ให้โชว์ action ตรงนี้นะครับแต่ว่าโชว์เฉพาะที่ผมเลือกไว้นะก็คือโชว์เฉพาะ subject นะครับคือให้ผู้ใช้เนี่ยกรอก subject ขึ้นมาเอง นะครับ ถัดไปนะครับ พอเราเขียนเมลเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็ให้ send นะครับให้ส่งเมลไปนะครับก็ลากไปวางตรงนี้ครับต่อท้ายนะครับสังเกตว่า ตรง input output ตรงนี้ก็เชื่อมกันได้นะครับ คราวนี้เพื่อความเก๋นะครับผมก็จะให้มันพูดด้วยนะครับหลังจากที่ส่งแล้วเนี่ยให้มันพูดด้วยว่าเออส่งเมลไปแล้วนะนะครับผมก็เลือกอันนี้ครับเลือก text นะครับแล้วก็บอกว่า get นะครับ specify text ก็ลากไปวางข้างหลังนะครับ บอกว่าส่งนะฮะอีเมล แล้วนะคะนะครับ อันนี้ก็ให้พูดนะครับก็กดที่ speak text นะครับ ลากไปวางต่อนะ ก็สังเกตว่าตรงนี้ก็เชื่อมต่อกันได้นะครับอันนี้ส่ง output มาอันนี้รับต่อได้ด้วยนะครับ เปลี่ยนเสียงนะเป็นเสียงของ Kathy นะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด save นะครับ เขาถามว่าจะ save เป็น service ชื่ออะไรนะครับบอกว่า send email to me นะครับหาตัวเองนะกด save นะครับ อันนี้ก็เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาครับโปรแกรม Finder นะครับ แล้วก็ลองคลิกขวานะฮะที่ ที่ไฟล์ไฟล์หนึ่งนะที่ผมต้องการจะส่งไปนะครับก็คลิกขวาแล้วก็เลือกอันนี้ครับสังเกตว่าอันนี้เป็นชื่อของ Service ที่สร้างไว้เมื่อกี้นะครับ มันจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้แล้วเวลาเราคลิกขวาที่ ที่ไฟล์ในโปรแกรม Finder นะครับ นะก็อันนี้เขาถามนะว่าต้องการจะส่งเมลเนี่ยชื่ออะไรนะครับ อันนี้คือที่เราเราติ๊กไว้ว่าเราต้องการจะให้ผู้ใช้เนี่ยกรอกเองในในช่องเมื่อกี้นะครับ เราก็บอกว่าอันเนี้ยต้องการส่งเป็นอีเมลที่ชื่อว่าชื่อตามนี้แล้วกันนะชื่อหนังสือพิมพ์นะ เอ็ม ทู เอฟ นะครับ แล้วก็คลิก continue นะครับ
Song Email Aka.
นะครับเครื่องคอมก็จะพูดว่าส่งเมลไปแล้วนะคะนะครับ พักหนึ่งก็มีเสียงชึบนะครับ บอกว่าเมลส่งไปแล้วอ่ะมาแล้วเสียงเมื่อกี้นะครับ ก็ถัดไปนะครับสมมติต้องการจะลบ Service อันนี้ทิ้งนะครับ ก็เลือกเมนูนี้ครับไปที่ Finder นะนะครับ เลือกเมนู Go นะครับ แล้วก็ Go to folder นะครับ แล้วก็บอกว่าต้องการไปที่โฟลเดอร์นี้ครับ Black Library นะครับ คือโฟลเดอร์นี้ซ่อนไว้นะครับ ก็เลยก็เลยต้องใช้วิธีนี้เพื่อจะไปหาโฟลเดอร์นั้นนะครับ แล้วก็ไปหาโฟลเดอร์ชื่อว่า services นะครับ สังเกตว่าอันนี้ก็จะมีชื่อของ workflow ตัวเมื่อกี้อยู่นะครับ ถ้าจะลบทิ้งก็กด command delete นะลบทิ้งไปนะครับ ก็จะไม่มีคำสั่งเมื่อกี้โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ